สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 4 ธันวาคม กับดิฉันพรยานีงามจรัสฤทัย เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้เมื่อคืนวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมา ประธานาธิบดียุนซอกยอนของประเทศเกาหลีใต้ ได้ประกาศกฎอัยการศึกฉุกเฉิน โดยให้เหตุผลว่าพรรคฝ่ายค้านทำให้รัฐบาลไม่สามารถดำเนินนโยบายได้ แต่คำสั่งดังกล่าวกลับถูกต่อต้านทั่วประเทศ แม้แต่พรรคฝ่ายรัฐบาลเองก็ไม่สนับสนุน รัฐสภาเกาหลีใต้จึงเรียกประชุมฉุกเฉิน โดยมีสมาชิกรัฐสภาเข้าร่วม 190 คน และทุกคนลงมติเป็นเอกฉันท์ให้ยกเลิกคำสั่งดังกล่าว ยุนซอกยอนจึงต้องประกาศยุติกฎอัยการศึกถอนกำลังทหารและยุติความวุ่นวายที่กินเวลามากกว่า 6 ชั่วโมง
ประธานาธิบดีเกาหลีใต้นายยุนซอกยอนแถลงในวันที่ 3 ธันวาคมเวลา 22:35 น.ตามเวลาท้องถิ่นโจมตีพรรคฝ่ายค้านที่พยายามปัดแข้งปัดขารัฐบาลและฝักใฝ่เกาหลีเหนือ ดังนั้นเพื่อปกป้องเสรีภาพและความผาสุกของประชาชนจึงประกาศใช้กฎอัยการศึกทั่วประเทศ
저는 북한 공산 세력의 위협으로부터 자유 대한민국을 수호하고
นี่เป็นการประกาศใช้กฎอัยการศึกครั้งที่ 17 ในประวัติศาสตร์เกาหลีใต้และเป็นครั้งแรกในรอบ 40 กว่าปีหลังประกาศได้ไม่นานกำลังทหารก็เข้ายึดอาคารรัฐสภารัฐธรรมนูญเกาหลีใต้ระบุชัดว่าแม้ประธานาธิบดีจะมีอำนาจประกาศใช้กฎอัยการศึกแต่หากสภามีมติด้วยเสียงข้างมากให้ยกเลิกประกาศดังกล่าวก็จะต้องเคารพเสียงข้างมากซึ่งรัฐสภาเกาหลีใต้มีมติเป็นเอกฉันท์190 เสียงเมื่อวันที่ 4 ธันวาคมซึ่งเกินกึ่งหนึ่งของจำนวนเสียงทั้งหมด 300 ที่นั่งทั้งนี้แม้แต่สสพรรครัฐบาลก็ออกเสียงคัดค้านการใช้กฎอัยการศึก
국회의 의결에 따라 대통령은 즉시 비상계엄을 해제해야 합니다. 이제 비상계엄 선포는 무효입니다.
지금 국회에서 계엄 해제에 관련된 의결을 했기 때문에 대통령께서는
เมื่อเช้ามืดเวลา 4 นาฬิกาของวันที่ 4 ธันวาคมคณะเสนาธิการร่วมแห่งเกาหลีใต้ยืนยันว่าได้ถอนกำลังทหารออกไปจนหมดแล้วในขณะที่ประธานาธิบดียุนซอกยอนที่ไม่ได้ปรากฏตัวไปนานนับ 5 ชั่วโมงก็ออกมาแถลงยกเลิกกฎอัยการศึกเคารพเสียงข้างมากของรัฐสภาแต่ร้องขอให้สมาชิกพรรคฝ่ายค้านหยุดการกระทำที่บั่นทอนการบริหารประเทศหลังจากการประกาศใช้กฎอัยการศึกลีแจมยองหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านก็ระดมฝูงชนไปประท้วงต่อต้านที่รัฐสภาและมีข่าวลือว่าเขาถูกจับกุมแต่เขาย้ำว่าการประกาศกฎอัยการศึกครั้งนี้เป็นทางวิกฤตและจุดเปลี่ยนของประเทศ
민주주의와 이 나라의 미래와 국민의 안전과 생명, 재산을 지켜내겠습니다.
สื่อต่างประเทศวิเคราะห์ว่าการที่ยุนซอกยอนประกาศใช้กฎอัยการศึกในครั้งนี้มีความเกี่ยวโยงกับคะแนนนิยมของเขาที่ตกลงเหลือเพียง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์รวมทั้งเบี่ยงเบนความสนใจจากคดีทุจริตของภรรยาแต่เขาประเมินสถานการณ์ผิดพลาดและหลังจากการประกาศใช้กฎอัยการศึกที่สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วอาจสร้างรอยร้าวฉานในสังคมเกาหลีใต้มากขึ้น
แม้ว่าคำสั่งกฎอัยการศึกของประธานาธิบดียุนซอกยอนจะถูกสภาปฏิเสธไปแล้ว แต่เหตุการณ์นี้ได้กระตุ้นความไม่พอใจในหมู่ประชาชนจนเกิดการชุมนุมประท้วงตามท้องถนน โดยมีประชาชนบางส่วนมองว่านี่คือความอัปยศของชาติ และแสดงความกังวลว่าเหตุการณ์นี้อาจนำประเทศกลับไปสู่ยุคเผด็จการในอดีต เหตุการณ์นี้ยังสร้างความตกตะลึงต่อประชาคมโลก นอกจากนี้สหรัฐอเมริกาก็ออกแถลงการณ์ว่าไม่เคยทราบเรื่องนี้มาก่อน
บนท้องถนนในกรุงโซลผู้คนออกมารวมตัวกันเดินขบวน ชูคำขวัญที่เขียนว่า ยุนซอกยอนออกไป ชาวเกาหลีใต้ต้องตกอยู่ในฝันร้ายของกฎอัยการศึกสั้นๆเพียง 6 ชั่วโมง แม้ว่าขณะนี้หน่วยงานทั่วประเทศ ธนาคาร และโรงเรียนต่างเปิดทำการอย่างเป็นปกติในวันนี้ แต่ผู้คนต่างให้ความสนใจกับเหตุจูงใจที่ทำให้ยุนซอกยอนประกาศใช้กฎอัยการศึกในครั้งนี้
이게 무슨 나라 망신인가 싶기도 했어요.
รัฐสภาได้ประกาศให้กฎอัยการศึกเป็นโมฆะเนื่องจากขัดกับรัฐธรรมนูญ แต่ยังไม่จบเพียงเท่านั้น ฝ่ายค้านเรียกร้องให้ยุนซอกยอนลาออกและเริ่มกระบวนการถอดถอน เนื่องจากกฎอัยการศึกของยุนซอกยอนกับเกาหลีเหนือมีความเกี่ยวข้องกัน สหรัฐระบุว่าไม่ทราบการประกาศกฎอัยการศึกของเกาหลีใต้มาก่อน และไม่คิดว่าจะส่งผลกระทบที่ใหญ่หลวงต่อกำลังพลกว่า 28,000 คนบนฐานทัพสหรัฐในเกาหลีใต้
We were not notified of President Yoon's announcement in advance.
สำหรับประชาชนเกาหลีใต้นั้น การประกาศกฎอัยการศึกครั้งนี้ทำให้ประชาชนส่วนมากหวนนึกถึงความทรงจำที่เกาหลีใต้ตกอยู่ภายใต้การปกครองแบบเผด็จการทหารในปี 1980 นี่เป็นการประกาศกฎอัยการศึกครั้งแรกในรอบ 40 กว่าปี แม้ว่าจะเป็นระยะเวลาอันสั้น แต่ก็นำมาซึ่งความสั่นสะพรึงอันใหญ่หลวง
เกาหลีใต้ยังคงเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไต้หวัน แม้ว่าจะมีเหตุการณ์ประกาศกฎอัยการศึกเป็นเวลา 6 ชั่วโมงก่อนจะถูกยกเลิก แต่ทางผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวระบุว่าแผนการเดินทางในช่วงวันหยุดยาวหรือในช่วงปิดเทอมฤดูหนาวนี้ยังคงไม่มีผลกระทบใดๆ
นักท่องเที่ยวลากกระเป๋าสัมภาระไปที่เคาน์เตอร์เช็คอิน เตรียมบินไปเกาหลีใต้ ยุนซอกยอน ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ประกาศกฎอัยการศึกในคืนวันที่ 3 ธันวาคมอย่างไม่คาดคิด แต่ทว่าเช้ามืดวันที่ 4 ธันวาคม รัฐสภากลับมีมติให้ยกเลิกกฎอัยการศึก มีนักท่องเที่ยวบางรายคิดว่าเป็นข่าวปลอม และก็มีนักท่องเที่ยวบางรายบอกว่าไม่มีแผนจะยกเลิกทริปเที่ยว แต่กลับโรงแรมเร็วหน่อย
睡觉前说戒严，啊，睡起来就解严，就还是会去啊。
以为是假新闻，
对，想说怎么突然在戒严。
吓一大跳。
ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวระบุว่าถ้ากฎอัยการศึกช่วงสงครามกับเกาหลีเหนือ สถานการณ์ทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือก็จะได้รับผลกระทบอย่างใหญ่หลวง แต่ครั้งนี้เป็นปัญหาภายใน สถานการณ์ในเกาหลีใต้ระส่ำ กระทรวงการต่างประเทศเตือนประชาชนหลีกเลี่ยงการเข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองและการชุมนุมประท้วง รวมไปถึงระมัดระวังความปลอดภัยของตนเอง
อากาศเย็นลงไวรัสไข้หวัดใหญ่ระบาดหนัก สัปดาห์ที่ผ่านมาไต้หวันพบผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่รุนแรงเพิ่ม 36 ราย และเสียชีวิตอีก 11 ราย นอกจากนี้ยังพบการติดเชื้อโรคหัดภายในประเทศ โดยตั้งแต่ต้นปีมีผู้ป่วยสะสมรวมแล้ว 14 ราย ถือว่าเป็นจำนวนสูงที่สุดในรอบ 5 ปีที่ผ่านมา ไต้หวันพบเคสผู้ป่วยโรคหัดเพิ่ม1ราย เป็นชายอายุ 20 ปีเศษจากทางภาคเหนือ ซึ่งเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่ติดเชื้อเมื่อสัปดาห์ก่อน กรมควบคุมโรคคาดการณ์ว่ากรณีนี้เป็นการระบาดกลุ่มเดียวกัน ทั้งนี้อาจมีผู้สัมผัสใกล้ชิดรวมทั้งหมดกว่า 330 คน ทำให้ในปีนี้มีผู้ติดเชื้อรวมกว่า 14 รายแล้วอุณหภูมิลดลงส่งผลให้ไวรัสไข้หวัดใหญ่ระบาดหนัก ในสัปดาห์ที่ผ่านมาไต้หวันมีรายงานผู้เสียชีวิตจากไข้หวัดใหญ่เพิ่มขึ้นอีก 11 ราย ทำให้ตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงปัจจุบัน มีผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ที่มีอาการอื่นแทรกซ้อนสะสม 286 ราย เสียชีวิตแล้ว 52 ราย กรมควบคุมโรคคาดการณ์ว่าสถานการณ์การระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่จะพีคสุดในช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้ ฤดูกาลของการกินปูขนกลับมาแล้ว สำนักงานอาหารและยาไต้หวันตรวจพบปูขนที่นำเข้าจากจีน มีสารไดออกซินสูงเกินมาตรฐาน 2.6 เท่า อย่างไรก็ตามปูชุดนี้ถูกส่งคืนและทำลายเรียบร้อย ไม่ได้นำเข้าตลาดไต้หวันแต่อย่างใด สำนักงานอาหารและยาไต้หวันตรวจพบปูขนที่นำเข้าจากจีนกว่า 14.6 ตัน มีสารไดออกซินสูงเกินมาตรฐาน 2.6 เท่า สั่งส่งกลับและทำลายทิ้งทั้งหมด ทั้งนี้ปูขนมักถูกตรวจพบสารพิษไดออกซินเป็นประจำ โดยเมื่อปีที่ผ่านมาก็เคยตรวจพบปูขน 6,400 กิโลกรัมปนเปื้อนสารพิษชนิดเดียวกันมาแล้ว จากเหตุการณ์ล่าสุดส่งผลให้ฟาร์มในหูเป่ยจะถูกยกเลิกสิทธิ์ในการส่งออกไปยังไต้หวัน นอกจากนี้แพทย์เตือนว่าหากประชาชนรับประทานปูขนที่มีสารพิษ อาจเสี่ยงต่อการเป็นโรคตับและมะเร็งได้ พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ